สวัสดียามเช้าครับ วันนี้อากาศเย็นนะครับ ลมค่อนข้างแรงนิดหนึ่งนะครับ วันนี้มากู้เบ็ดกันนะครับ ที่ใส่ไว้เมื่อวานนะครับ ประมาณ 10 กว่าหลังนะครับผม มาดูคันแรกนะครับผม คันแรกนี้ไม่ติดนะครับเหยื่อยังอยู่ครับผม มาดูคันต่อไปเลยครับผม อ๋อคันนี้ติดครับผม เป็นปลาช่อนนะครับปลาช่อนน้อยนะครับ ปลาช่อนน้อยครับผม เก็บก่อนครับผม นะครับ เดี๋ยวไล่ดูเลยนะครับ ว่ามีติดอีกหรือเปล่าครับผม คันนี้ไม่ติดนะครับไม่ติด คันนี้มีลุ้นครับผม โอ้ หลุดนะครับ เบ็ดงอเลยนะครับคันนี้ หลุดครับ ไม่ติดไม่ติดนะครับคันนี้ โอ้ คันนี้หลุดอีกแล้วครับโอ้ไม่หลุดครับผมยังอยู่ครับ คันนี้ เนี่ยครับ ดูกันว่าเป็นปลาอะไรครับผม ใหญ่หรือเปล่าครับ โอ้ใหญ่อยู่ครับผม เป็นปลาช่อนนะครับ อันนี้สับไม้เดิมเมื่อวานนะครับหมายนี้ ครับ ปลาช่อนนะครับ ไล่ดูกันต่อไปครับผม จะมีแต้มอีกหรือเปล่าครับ โอ้คันนี้มีตีครับ แต่ไม่ติด คันนี้ก็ตีนะครับแต่ไม่ติดนะครับมีอีกคันหนึ่งครับ ยวบๆเลยครับผม เป็นปลาช่อนนะครับ นี่ครับผม อีกตัวหนึ่งครับผม ตัวนี้ตัวไม่ค่อยใหญ่นะครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้นะครับมีติดหรือเปล่าครับ คันนี้ไม่ติดนะครับ คันนี้ก็ไม่ติด คันนี้ก็ไม่ติดนะครับ ไล่ดูต่อไปเรื่อยๆครับผม น่าจะอีกประมาณ 5 คันนะครับ หมด คันนี้ไม่ติดนะครับ คันนี้ก็ไม่ติด คันนี้ไม่ติดครับผม ครับ คันนี้มีลุ้นครับผม อีกแต้มหนึ่งครับผม คันนี้ เอาครับ คันนี้คันจมครับผม แต่ไม่รู้จะอยู่หรือเปล่าครับ เสียดายนะครับ เมื่อคืนไม่ได้มาดูนะครับ ใส่เสร็จก็กลับเลยนะครับ โอ้ ไม่อยู่ครับผม คันนี้หลุดครับผม โอ้ เสียดายครับ เมื่อคืนไม่ได้มาดูอีกรอบนะครับ โอ้ คันนี้หลุดนะครับ ตรงนี้ ก็ ก็มาสรุปแต้มมาสรุปผลงานกันเลยนะครับ วันนี้ได้ทั้งหมดนะครับ วันนี้ 4 ตัวนะครับ ปลาช่อนนะครับผม ตัวไซส์กำลังดี 1 ตัวนะครับ แล้วก็ตัวเล็กอีก 3 นะครับผม ก็วันนี้ยังไงก็วันนี้ก็สวัสดีครับผม